สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณพร บุญพันธ์ ครู กศน.ตำบล กศน. อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องโครงสร้างหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ เราจะมารู้กันว่า โครงสร้างหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ องค์ความรู้นวดไทยเพื่อสุขภาพ การนวดแผนไทยเป็นศาสตร์และศิลปะประจำชาติ ซึ่งมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดต่างๆ ของคนไทย ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน การดำเนินการฟื้นฟูการนวดแผนไทยที่ผ่านมาในภาคประชาชนและภาครัฐ ได้ทำให้การนวดไทยเป็นที่ยอมรับของสังคมการแพทย์แผนไทย ที่มีบทบาทในการเสริมสร้างสุขภาพ และบำบัดรักษาอาการป่วยของประชาชนมากยิ่งขึ้น แผนผังโครงสร้างหลักสูตรประกอบด้วย วิชาความรู้พื้นฐาน วิชาความรู้เฉพาะสาขา หมวดการฝึกปฏิบัติ และการบริหารหนี้สินและบัญชีเบื้องต้น รวม 150 ชั่วโมง